พ่อแม่เอ๋ย
พ่อแม่เอ๋ย
คือคือคืออีไอคือ
คืออย่าง
คือคนเลี้ยงงัวเขาว่าคนเลี้ยงงัว
กูสี่ซักสอนซะไป มาหันมาป่านนี้ละมั้งกูสี่สอน
แต่ว่าให้เดี๋ยวเดี๋ยวหันสอนแล้วจะเอาเขาให้บ่
เดี๋ยวเสียเอาเข่าให้พร้อมสอนล่ำให้เป็น
ครับ
เสียเอาเข่าให้พร้อม
เอาเขาไปขายเสียเงิน
เสียเอาเงินเงินก็เสียเอาให้
ว้า
เออ เดี๋ยว
เฮ้ย ไม่หยังไม่หยัง
มีสุดอยู่มีสุดอยู่เดี๋ยวไปแต่งตัวข้าวหนึ่งเด้อล่ำถา
มีสุดพร้อมตี
ล่ำถา
ปาด
ล่ำถารถล่ำถาเด้อ
เฮ้ามีสุดพร้อมตี ปาดพี่น้องครับ แล้วมีสุดพร้อมเนี่ยห่วยก็จะดีแท้ พ่อแม่เอ๋ยเดินทั้งมาใกล้หลายร้อยลีหอดฟ้าลุงโทนี้โอ้ยหอดฟ้าลุงโทนี้ฟาร์มงัวฟาร์มกล้วยใหญ่ เขตท่าพ้นบ้านไผ่โอ้ยเขตท่าพ้นเพชรบูรณ์เนอะไม่ใหญ่ ไปมาหอดแล้วไม่ตรีตีนดอกเรียน คลิปก้อนกะกินมาแล้วซีนงัวตัวบักใหญ่ คลิปนี้สิกินอะไร สงสัยสิเป็นนกกระจอกเทศเด้อเจ้าอีแม่เอ้ย เสียงบ่หวานบ่ได้กินน้ำเพิงเสียงบ่เลืองบ่ได้กินน้ำทา
มามาแล้ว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 พูดให้แน่พูดให้แน่
เอาป้อ
พูดให้แน่
ป้อ หุ้ย คือถ้าแป้งเสียหัวลังสันบัดนี่
แป้งจังไดเดี๋ยวนี่หัวกุ้งออกห้วย
เอา
ไอ้ไอ้มาล่างมันใส่สุดโดนมัน
ไม่ใช่เรา
มันบ่หลม
เว้ยมันเว้ยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบังหันกระกล้อง
เพราะว่าเบิ่งมันสิ
บังนู้นเรา
มันบ่หลม
วันบ่ได้หรอกเร็วนี่
โอ้ยได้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 
ใจสิเอาใจระวังเด้อควายมันติดตดเอาหนึ่งสองเดี๋ยว พ่อแม่เอ้ยโอ้ยไอ้เจ้ากินบ่ขี่มันจะก็อ้วนแท้
ได้บ่เดี๋ยวนี้ได้บ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหนึ่ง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  หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
บักหนึ่งมันก็เหือได้ห้าขวบเลย
มึงหนึ่งก็บ่มาเลย เอาซ้ำนี่ละ
โอ้ย ไม่ได้หรอก
เออพอใส่แม่เขาละสั่นมามา
มา
เอาสิไหนไหนก็มาแล้วมือนี้นะครับสอนร้องเพลงกันหรอมา
แป้งถ้าแป้งก็ได้
ถ้าแป้งอีก โอ้ยเอาเสียมาเซ็ตเหงื่อซะก่อนนะ
อืมถ้าแป้ง
ตาย
ถ้าถ้าแป้งน้ำ น้ำเป็นบ่เด่นนี่ เอาเอามือมาถ้าเอา
เอา
อืมเอา เฮ้ยมาคือรอขึ้นมาคือจนฟ้อนบัวน้ำหมอกเพียไอ้ อ่ะเอารับ
เอามามามาสอนล่ำกันนะ
พ่อแม่อันนี้แล้วขอนแก่นสังวาสขอนแก่นมาแล้วมีกาลขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามอุบล
เออ
บัวบานเคืองครับเสียพานเบิดอันนี้เอาขอนแก่นก่อน
เออ เออ เออ
เพื่อจะมาลำเพชรบูรณ์ปะ
โอ้ยลืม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 จะเฝ้าจะเฝ้า
ไม่หยังอีก ฮะ
หมอลำไม่ลืมหลายเทื่อ
อุ้ยโอ้ยโอ้ยเราตรงนี้หัวตัวนี้ ป๊อดพี่น้อง
ลืมหัวลืมหัว
ป๊อดห้วย ไปขึ้นพ่อหนังเรื่องนั้นไหม
ได้อะไรนะพี่
ที่มันไปตามหาพระไตรปิฎกไหม
ใช่อยู่
เออไส้อิ๋ว
เอาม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 าแล้ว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 
ป๊อดพี่น้อง
ใช่อยู่หมอลำมา
อืม เอาสอนไหมสอนเลยสอนเอาเลย
อ่ะสอนเนี่ย อ่ะรับขอนแก่นได้ไอเด้อ
บ้างไหนบาทเอา
พ่อแม่เอ๋ย
พ่อแม่ เอ๋ย
คือคือคืออีนี่ไอคือ
คืออย่าง
คือคนเลี้ยงงัวครับว่าคนเลี้ยงงัวก่อนจะไป เอาต่อเนาะ
อ่ะต่อต่อต่อ
อยู่ไกลกันภูเขากัน
อยู่ไกลกันภูเขากัน
ก็อุ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่คือเนาจะไอ เจ้าเจ้าแปลงฟันบ่นี่
แปลงอยู่เหมือนเศร้านี่
เจ้าใส่ยาสีฟันไก่ซิดและไก่สวม
ไก่สวม
ไก่สวม
เออ
คอยฟังกันสิลองส่ง
ค่อยฟังกันสิ โซ เอาเอาเอาอะไรอีกกันล่ะ
ออกลำวง
เอาจังสี่ซะ
เอาจังไหน
คือสิบ่คือดอก
จังไหน
สิเป็นแดนเซอร์ให้
แดนเซอร์บ่
เออเอาลำ
ลำ
เอายาวอย่างเดียว
เงาเนาะ
ยาวอย่างเดียว เด้อ
ก่อนได้ล่ะ
ก่อนใดก็ได้เอามาโหลด
เอา ไป พี่น้องเอ๋ย มามาแล้วทีมงานเพชรแตดแหล่มาเทิงศิลป์มาแล้ว
ยังก่อน
เพชรแตดแหล่
ทีมงานยังก่อนทีมงานยังก่อน
เพชรแตดแหล่
เพชรแตกแล้วโอ้ย
มามาแล้วทีมงานโทนี่ฟาร์มเพชรแตดแหล่มาเทิงศิลป์มาแล้ว มาเอาเนี่ยมันไปไว มาเอาเนี่ยมันไปวาน เบิ่งแรกกันฟอนจากลุงโทนี่พี่น้องครับนี่คือทายแห้งกลางปีบหมุนหมุนฟอน นี่คือทายแห้งกันหมุนพอเข้าหนึ่งสองพี่น้องครับเรียนจบมาจากนาฏศิลป์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
หมุนป้อนบอก
หากินอยู่ทางอเมริกาสองปี ได้กลับมา ย่านวาตีกับฝรั่งแต่ขายตำบักหุ่งแล้วฝรั่งว่าพอเอากินเผ็ดแล้วมันตำเผ็ดสากกระเบียนลำฝรั่งตายห้ามอง เมื่อได้กลับมาเมืองไทย ตอนนี้มาเปิดฟาร์มวัวอยู่ประที่ทาพ้นเพชรบูรณ์นี่ก็ทาแห้งกลางพี่น้องครับเลี่ยนการฟ้อมจากอาจารย์สมจิตบ่อทอง อาจารย์สมจิตปวดหัวแล้วเลยออกจากวง ปฏิมาตั้งวงอยู่สองวงวงไผ่กับวงไฮโล หลังจากนั้นเราก็ไปเดินทางสู่ชมพูทวีป ไปครับทีมงานพัดถังซ้ำจัง แล้วระบบเป็นไส้อิ๋วพี่น้อง
โอ้ย
<laughs>
กระเบ้าให้ได้ดีเนี่ย
ท่าต่อไปคือท่านี่คือท่าที่สำคัญพี่น้องครับเป็นท่า
ห่วย
ไหวทั้งหลังครับพี่น้องครับเบิ้งครับพี่น้องครับเมื่อขึ้นแล้ววรศิลป์การฟ้อนงามหลายพี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็เป็นวิ่งจงล่องบานตายน้ำกันกับผมนี่
โอ้ย เอาสิสาไป
ไม่อยากลุง เฮ้ย
พักกันเมื่อซะ
เฮ้ย
พักกันเมื่อซะ
ให้เมื่อไรติ
เมื่อซะ
แต่ละเขาเสี่ยวเขาไปขายเอาเงิน
เอาเงินโหลด
ปอ
เอาเงินโหลด
เอ้ยจะมาจิ้มจะมาจิ้ม ไม่ก็มาใจดีแต่
เอาเงินโหลดไป
ปอด
พักกันเมื่อเด้อแล้วละเมื่อนี่เมื่อปึ้งนี่ละไป
ปอด
เมื่อซะ
พี่น้อง
ไป
เฮ้ย
ล่ำถือก
ทำผิด
ล่ำถือกใจ
ที่
ล่ำถือกคอ
มันก็ให้หลายแต่